จัดให้วันนี้นะคะ กระบะผ่อนงวด หกพันสองร้อย บาท ถึงปะถึงแล้ว งวด หกพันสองร้อย พี่น้องคะเริ่มต้นฟรีดาวน์จองร้อยหนึ่งนะคะ รับส่วนลด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ คันนี้ก็เป็น ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า L โฉมเก่านะคะ คันนี้ราคาขายสด สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าของเครื่อง อันนี้ใบบัวสตาร์ทรถให้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วนะคะ เป็นเครื่อง ดี ดี ไอ นะ หนึ่งจุดเก้า นะ คันหน้าเดิมๆ ร่องแก้มเดิมๆ ฝั่งนู้นจะมีแผ่นเพจนะคะ ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่รถผีรถเถื่อนนะ กระจังหน้าโครเมียม ตาไฟใสๆนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight มีไฟตัดหมอกให้นะ ใครมองหาโฉมหน้านี้อยู่รีบจับรีบจองนะคะ หกพันสองร้อย บาทเท่านั้น ทุกอย่างเดิมโรงงานหมดเลยนะคะ ไม่ได้จัดทรงลงล้อนะ ใครอยากจัดทรง ใครอยากลงล้อเราจัดการให้นะคะ ไมล์เก้าหมื่นโลนะ เกียร์ธรรมดา ด้านหน้าหุ้มเบาะมานะคะ กุญแจเป็นรีโมทกระจกมองข้างปรับข้างระบบไฟฟ้านะ รถเพิ่งเข้ายังไม่ได้เก็บงานนะคะใบบัวกราบขออภัยในความสกปรกด้วยนะ นี่เห็นไหมรถใช้งานนะคะ แต่ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์เก้าหมื่นโลถือว่าไมล์น้อยอยู่นะ ไมล์กลางๆนะคะ พี่ไม่ได้เยอะมากนะ เอาใครอยากได้นะ รถใช้งานนะคะ ลิงก์ไลน์เบอร์โทรใบบัวปักหมุดอยู่ด้านล่างทักมาโทรมารับรถแน่นอน